อุ้ย เละหมดแล้วทำนี้ดูแม่สิ ทุกคนวันนี้นะคะปั๊มเห็นว่าอากาศดีนะคะ นี่ฝนไม่ตกด้วยแล้วก็แดดแรงนะคะ วันนี้เนี่ยปามเลยจะชวนเด็กๆ มาทำสวนปลูกต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้เด็กๆมาช่วยแม่นะคะ หลังจากที่แม่ก็ขุดไปแล้วสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเรียกเด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะคิดดีทำดีพอดีลูก เด็กๆวางตรงนี้ได้เลยโอเคอ่ะเอาดินมาด้วยครับ thank you โอเค เก่งมากขอบคุณครับแม่ช่วยไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ค่อยๆพอดีต้องทำเบาๆ
อุ้ย เละหมดแล้วทำนี้ดูแม่สิ เลอะหมดเลยอ่ะโห อ่ะให้ขอบคุณนะลูกขอจุ๊บนะจุ๊บ อยากกี่ไปกันหน่อย เอาอะไร เลอะหมดแล้ว แม่ไปอาบน้ำแล้วไปแล้ว เราก็เสร็จสิ้นภารกิจการปลูกต้นไม้กับเด็กๆนะคะ สนุกมากแต่ก็เลอะมากเช่นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เด็กๆแม่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ขอไปซักผ้าแป๊บนึงนะคะชุดเลอะมากเลยค่ะโอเคนะ ทำกิจกรรมนอกบ้านแล้วจะเปรอะเปื้อนแค่ไหนนะคะแต่แม่ก็มั่นใจว่า smart เอาอยู่แน่นอนค่ะ คราบดินที่เปรอะเปื้อนไม่หลงเหลือเลยค่ะสะอาดแล้วก็หอมมากด้วยนะคะ เสื้อผ้าของปาพีแล้วก็ปาล์มนะคะพวกเราไว้ใจน้ำยาซักผ้า smart น้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้น antibacteria ค่ะเขามีเทคโนโลยี Clear Zone นะคะที่ตรงเข้ากำจัดแบคทีเรียได้อย่างตรงจุดมากๆไม่ใช่แค่คราบสกปรกนะคะแต่ยังยับยั้งแบคทีเรียได้มากถึง 99.9% เลยค่ะทำให้ปาล์มเองนะคะหมดกังวลเรื่องกลิ่นอับของผ้าที่เกิดจากการสะสมจากแบคทีเรียนะคะหรือจะเป็นเหงื่อไคลคราบสกปรกต่างๆไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเนี่ยเสื้อผ้าของเราก็จะหอมสะอาดอยู่ตลอดต่อให้ฝนตกนะก็ไม่หวั่นเลยเพราะเรามั่นใจค่ะจากประสบการณ์ที่ใช้มาตลอดแม่ๆบอกลากลิ่นอับของผ้าได้เลยค่ะ แม่ๆค่ะปามอยากจะย้ำเลยนะคะ ว่าตั้งแต่บ้านเราเนี่ยใช้ smart ซักผ้าสูตรเข้มข้น antibacteria นะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าออกไปข้างนอกได้อย่างมั่นใจทุกๆวันเลยค่ะ หอมสะอาด สดชื่นจริงๆนะคะแม่ หลายๆบ้านนะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถหาซื้อกันได้นะคะ ที่ Lotus Big C Top 7-Eleven ออนไลน์ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ